วันนี้ 11 มีนาคม 2025 ลืมหรือยังยังจำอยู่หรือไม่ หรือบางคนจะจำไปจนชีวิตจะหาไม่ นี่คือวันที่องค์การอนามัยโลกประกาศว่าโควิด-19 เป็นโรคระบาดเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ทวนความจำกันนิดหนึ่งนะครับ ใจจริงถ้าจะถามว่าการเอาข่าวโควิดมาพูดให้กับท่านผู้ชมเนี่ยดูเป็นข่าวที่มันไม่ล้ามันตกสมัยมันล้าสมัยไปแล้ว บางคนไม่อยากจะจำมันอีกเลย บางคนก็บอกว่าอยากจะรู้อยากจะกลับไปหวนทำกันอีกถึงว่ามันคืออะไร แต่วันนี้มันได้เวลาเหมาะเจาะพอดีครับ เพราะองค์การอนามัยโลกนะฮะถอยกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วในวันนี้ 11 มีนาคม แถลงอย่างเป็นทางการไปทั่วโลกครับว่าโควิด-19 หรือโคโรนาไวรัสนั้นกลายเป็นระดับ pandemic หรือโรคระบาดอย่างเป็นทางการนะครับ ทีนี้พอมันเป็นทางการนี่นะฮะเรามันก็ผ่านมาแล้ว 5 ปีนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าโรคเขาเรียกอะไรประจำถิ่นหรือประจำฤดูกาลไปเนี่ยนะครับแล้วก็ทวนกันนิดนึงครับว่า 5 ปีที่แล้วเนี่ยโควิดฝากอะไรที่เป็นมรดกตกทอดเอาไว้ จริงๆไม่อยากใช้คำนี้เลยนะไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ยแต่ว่าฝรั่งเขาก็แปลกันว่าเป็น heritage หรือว่าเป็น legacy อันนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ5 ปีผ่านมารู้ไหมครับว่าโควิดฝากอะไร 3 สูงฮะ ฝากไว้3สูงเลยนะฮะแล้ว3สูงเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์สารพัดสารเพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางรูปแบบการใช้ชีวิตธุรกิจที่ฟุบธุรกิจที่ไปต่อธุรกิจที่เกิดนะครับแล้วก็อะไรที่ได้ประโยชน์อะไรที่เสียประโยชน์จากเรื่องของโควิดในช่วง 5 ปีนี้นะครับ3สูงเนี่ยมีอะไรบ้างท่านผู้ชมรู้ไหมฮะสูงแรกฮะหนี้สาธารณะสูงนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ5ปีผ่านมาจนถึงปัจจุบันอาการของหนี้สาธารณะสูงก็เลื้อรังมาถึงปัจจุบันเพราะว่าโควิดที่เกิดขึ้นเป็นโรคระบาดนะครับปรากฏว่างี้ครับว่าหนี้ของรัฐบาลทั่วโลกสูงหมดเลยนะครับจนถึงปัจจุบัน 5 ปีผ่านมาตอนนี้หนี้สาธารณะหรือว่าหนี้รัฐบาลทั่วโลกโดยภาพรวมเฉลี่ยนะฮะขึ้น 12% ใน 5 ปีที่ผ่านมาถามว่าทำไมหนี้สาธารณะมันเร่งแรงและเป็นมรดกตกทอดจากโควิด -19 ก็เพราะว่าทุกประเทศในขณะนั้นไม่รู้หมู่หรือจ่ากันแล้วครับเพราะว่าโดนปิดประเทศโดนทุกสิ่งทุกอย่างชัตดาวน์พร้อมกันทั่วโลกก็ต้อง กู้เงินออกพันธบัตรโดยเฉพาะประเทศที่สามารถพิมพ์แบงค์ได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นอเมริกาก็ต้องพิมพ์แบงค์ต่อไปนะฮะเพื่ออะไรครับอัดฉีดกระตุ้นฟื้นพยุงให้ทั้งภาคเศรษฐกิจและภาครัฐนั้นมันสามารถพยุงตัวมันเองได้ท่ามกลางเศรษฐกิจทั่วโลกปิดตายอย่างถาวรในช่วงของการเกิดโควิด -19 และปรากฏว่าหนี้สาธารณะก็เลยเพิ่มสูงขึ้นในภาพรวมถึง 12% นะครับทีนี้ในรายงานตรงนี้ยังบอกไปเลยนะครับว่าหนักที่สุดก็คงเป็นประเทศที่กำลังพัฒนากับประเทศที่เกิดใหม่เพราะว่าตอนนั้นมีความจำเป็นในการต้องกู้หนี้ยืมสินอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ภาพรวมหนี้สาธารณะทั่วโลกในปัจจุบันตอนนี้นะฮะถ้าเทียบกับ GDP เศรษฐกิจโลกทั้งใบเนี่ยนะฮะอยู่สูงถึง 87% ในขณะที่หนี้สาธารณะของประเทศที่พัฒนาแล้วคิดเป็น 107% ต่อ GDP โลกนะครับแล้วก็หนี้สาธารณะของประเทศกำลังพัฒนาหรือเกิดใหม่เป็น 70% ของ GDP โลกนี่คือสูงแรกหนี้สาธารณะสูง สูงที่ 2 ที่เป็นสิ่งตกทอดมาจากโควิดในช่วง 5 ปีคือเงินเฟ้อสูงนะครับจำได้ไหมฮะเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาถ้าใครอยู่ที่อเมริกาตอนนี้จะจำได้ดีเลยใช่ไหมครับว่าเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วช็อกกับตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงสุดในช่วงกลางปีใดปีหนึ่งผมจำไม่ได้ละโอ้โห สูงสุดในรอบ 4 ทศวรรษ คือเกิดมาเนี่ยนะฮะเลี้ยงเด็กมาจนเป็นวัยตั้งตัววัยตั้งครอบครัวยังไม่เคยเจอเงินเฟ้อแพงขนาดนี้สำหรับคนอเมริกันในช่วงของโควิด-19 นะครับและตรงนั้นเองปรากฏว่าเงินเฟ้อสูงกลายเป็นประเด็นทางการเมืองทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นกลับคืนสู่ทำเนียบขาวอเมริกาอย่างสง่างามด้วยคะแนนชนะถล่มทลายรัฐที่ว่าเรียกสวิงต่างๆกวาดตกมาเป็นริพับลิกันหักปากกาเซียนเขียนหน้าประวัติศาสตร์การเมืองใหม่ของอเมริกาด้วยการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์เพราะประชาชนคนอเมริกันกว่า320 ล้านคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงเขาบอกเลยครับว่าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆเลยนะฮะในยุคของที่เรียกว่าโจไบเดนก็ถือว่าเป็นไม่รู้จะพูดว่าไงดวงไม่เข้าแกก็เหมือนกันไม่รู้พอแก้แล้วมันก็ไม่ผ่านเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่คนอเมริกันใช้ตัวนี้แหละครับเลือกโดนัลด์ทรัมป์กลับมาชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เลือกเพราะเศรษฐกิจมันแย่ในช่วงที่ผ่านมานะครับนี่คือสูงที่2ก็คืออะไรครับเงินเฟ้อสูงสูงที่3ที่โควิดฝากไว้ใน5ปีจนเป็นแผลถึงปัจจุบันคือดอกเบี้ยสูงฮะ ดอกเบี้ยสูงก็คือเพราะอะไรฮะ พอเงินเฟ้อมันสูงตำราเดียวครึ่งมือเดียวของแบงก์ชาติทั่วโลกก็คือขึ้นดอกเบี้ยให้ทั้งเร็วและแรงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์จำได้ไหมดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยขึ้นเร็วและแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษผ่านมาตามด้วยดอกเบี้ยทั่วโลกขึ้นหมดดอกเบี้ยไทยเองก็แพงด้วยนะฮะและขึ้นแรงและเร็วด้วยนะครับดังนั้นพอดอกเบี้ยสูงเสร็จปั๊บก็กลายเป็นยังไง การเงินตึงตัว กู้ก็ยากต้นทุนก็สูงไอ้จ๋าไม่เคยเป็นหนี้ก็กลายเป็นหนี้เฉียบพลันฉับพลันเพราะว่าอยู่ดีการคิดดอกเบี้ยมันเพิ่มสูงขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับนั่นก็เลยกลายเป็นภาวะดอกเบี้ยสูงขึ้นมาอย่างชนิดที่รุนแรงเลยนี่คือ3สูงที่เกิดขึ้นครบรอบ5ปีในวันประกาศให้โควิด -19 เป็นโรคระบาดจากองค์การอนามัยโลกนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีปรากฏการณ์อื่นที่เกิดขึ้นเชื่อมต่อมาจาก3สูงตรงนี้เช่นเห็นไหมฮะ Fitch Rating ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถาบันจัดเรตติ้งความน่าเชื่อถือการลงทุนเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นยังไงฮะ ลดระดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรในแต่ละประเทศแทบจะทุกประเทศลงหมดเลยเพราะว่าคุณกู้หนี้ยืมสินเยอะดังนั้นก็เลยกลายเป็นยังไง ต้นทุนในการระดมทุนผ่านพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือของหนี้เอกชนก็จะสูงเป็นเงาตามตัวสุดท้ายแผลมันก็ปูดเปิด เกิดอะไรขึ้นครับวิกฤตเกี่ยวกับตราสารหนี้ใช่ไหมฮะเมื่อ2ปีที่ผ่านมาในประเทศไทยเป็นไงบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยเป็นไงฮะไถ่ถอนหนี้ไถ่ถอนพันธบัตรไถ่ถอนหุ้นกู้ให้กับนักลงทุนไม่ทัน เจอปัญหาเงินช็อตหมดเนี่ยมันลากยาวกันมาเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องคนตกงานเป็นไงโอ้โหปรากฏว่า5ปีผ่านมาเนี่ยนะครับ แรงงานที่อยู่ในวัย15ปีขึ้นไปซึ่งอยู่ในช่วงของวัยทำงานตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งเป็นพวกวัยทำงานแบบเก่าๆกันนี่นะฮะในปัจจุบันปรากฏว่าฟื้นคืนมาแค่ 61% นี่คือแรงงานทั่วโลกเลยนะฮะเมื่อเทียบกับ 63% ในปีก่อนจะเกิดโควิด -19 แสดงว่าการฟื้นตัวของแรงงานยังไม่กลับมาสมบูรณ์แบบเลยนะครับรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวเป็นไงเปลี่ยนไปหมดเลยถูกไหมฮะปรากฏว่าตอนเกิดโควิดเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้การเดินทางโดยการใช้รถขนส่งสาธารณะในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนี่ก็ยกตัวอย่างมาเลยนะ ว่า5ปีผ่านมาก็ปรากฏว่าไม่ฟื้นเลยครับ คนไม่ใช้รถบัส2ชั้นสีแดงหรือจะเป็นรถบัสชั้นเดียวก็ได้ในกรุงลอนดอนคนไม่นั่ง tube หรือว่ารถไฟใต้ดินในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเลยนะครับปรากฏว่าอย่างเงี้ยมันมีตัวเลขนะครับว่า ชาวอังกฤษที่ใช้รถบัสแล้วก็รถไฟใต้ดินเนี่ยนะฮะมีจำนวนลดลงประมาณ1ล้านคนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนจะเกิดโควิด-19 เห็นไหม5 ปีผ่านไปแล้ว คนเมืองผู้ดีแบบไม่ใช้รถบัสกับไม่ใช้รถไฟใต้ดินเลยนะครับปรากฏว่าคนที่เดินทางในรถบัสในกรุงลอนดอนเคยมี170ล้านคนใน 2019 ตอนนี้เหลือ140ล้านคนนะครับส่วนคนที่ใช้รถไฟใต้ดินในกรุงลอนดอนเคยมี107ล้านคนในปี 2019 ตอนนี้ไม่ถึง90ล้านคนครับเหลือแค่87ล้านคนเห็นไหมฮะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากช่วงของโควิดที่ได้รับการประกาศให้เป็นโรคระบาดเมื่อ5ปีที่ผ่านมานะครับเพราะอะไรฮะทำงานที่บ้านก็ได้เดี๋ยวนี้นะหลีกเลี่ยงการแออัดยัดเยียดในพวกระบบขนส่งมวลชนที่มีจำนวนคนมากมายซึ่งก็สุ่มเสี่ยงต่อหลายโรคที่เกิดขึ้นนะครับการบินทั่วโลกเป็นไงฮะปรากฏว่าการบินทั่วโลกเนี่ย5ปีผ่านมาเนี่ยนะฮะโควิดสร้างความเสียหายในปี 2020 เนี่ย 5.95 ล้านล้านบาทกว่า 175,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ตกลงไปถึง 55% นะฮะและจำนวนผู้โดยสารตอนนั้นก็หายวุบไปถึงลบ 60% ด้วยนะฮะแต่พอหลังจากที่ผ่อนคลายจนกระทั่งถึงปัจจุบัน 5 ปีปรากฏว่าเป็นไงครับจากเคยเสียหาย 5.95 ล้านล้านตอนนี้ทั้งอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกเนี่ยนะครับในปี 2025 เขาก็คาดกันว่าจะมีกำไรสุทธิประมาณ 36,000 กว่าล้านหรือ 1.24 ล้านล้านบาทแต่จำนวนของผู้โดยสารก็เชื่อว่าน่าจะกลับมาสูงสุดและปีนี้น่าจะเป็นการทำลายประวัติศาสตร์ที่ 5,200 ล้านคนโอ้ประชากรทั่วโลกตอนนี้มัน 8,000 กว่าล้านคนนะครับถ้าปีนี้จะมีคนเดินทางท่องเที่ยวโดยใช้อากาศยานถึง 5,200 ล้านคนก็ถือว่านี่เป็น sector เดียวที่ดูเหมือนว่าจะฟื้นกลับมาชัดนะฮะอะไรแพงต่อรู้ไหม ค่าที่พักโรงแรมนะฮะและปรากฏว่าข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะฮะ5ปีผ่านมาที่โควิดฝากเอาไว้เนี่ยปรากฏว่าค่าห้องพักโรงแรมตอนนี้ทั้งขึ้นเร็วทั้งแพงและจองยากอีกต่างหากนะครับปรากฏว่า ราคาค่าห้องพักฟื้นตัวเร็วและแพงเกิดขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2019 โดยเฉพาะทวีปอะไรรู้ไหมฮะโอเชียเนีย โอเชียเนียคือทวีปที่ประกอบไปด้วยอะไรฮะออสเตรเลียนิวซีแลนด์และก็หมู่เกาะฟิจิแล้วก็ตองกาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นทวีปโอเชียเนียครับนะที่มีอัตราค่าห้องพักสูงถึง 33% มากที่สุดในโลก ตามด้วยห้องพักในทวีปอเมริกาครับเพิ่มขึ้น 31% ค่าห้องพักในละตินอเมริกาเพิ่มขึ้น 28% ยุโรปเพิ่ม 20% นะฮะตะวันออกกลางเพิ่ม 19% และเอเชียเนี่ยค่าห้องพักเพิ่มขึ้น 6% เท่ากับว่าอะไรครับคือทวีปที่มันอยู่แบบโซนแบบ จะขั้วโลกใต้กันอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยเดินทางไปก็ยากนะฮะรวมถึงพวกสต็อกวัตถุดิบก็ขนส่งยากค่าขนส่งก็แพงก็เลยทำให้ค่าห้องพักในอะไรฮะ โอเชียเนียมีราคาค่าห้องพักที่ฟื้นตัวเร็วและแพงที่สุดของโลกด้วยนะครับส่วนภูมิภาคที่ค่าห้องพักไม่ฟื้นเลยแถมยังติดลบด้วยคืออะไรแอฟริกานี่ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่โควิดฝากเอาไว้นะครับปรากฏว่าอัตราค่าเข้าพักที่แอฟริกาตอนนี้ลบไป 7% นะครับนอกจากนี้การเช่าพื้นที่สำนักงานที่โควิดฝากไว้ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าในย่านใจกลางธุรกิจ CBD นะครับอัตราค่าเช่าสำนักงานตกต่ำอย่างรุนแรงจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ฟื้นนะครับและที่สำคัญก็คือพื้นที่สำนักงานว่างให้เช่าเนี่ยนะฮะ เพิ่มจากตอนที่เกิดโควิดใหม่ๆ 2019 เนี่ยตอนนั้นอ่ะ 13% ตอนนั้นอ่ะ 8% เนี่ยนะฮะ โทษนะตอนนั้น 13% ขึ้นมาเป็น 18% พื้นที่ว่างนะในปี 2024 นะครับส่วนสำนักงานให้เช่ารอบนอกที่ไม่ได้อยู่ในย่านใจกลางธุรกิจใจกลางเมืองเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนปี 2019 ตอนที่จะเกิดโควิดเนี่ยอยู่ 19% ตอนนี้กลายเป็น 21% ใน 2024 และนั่นหมายความว่าพื้นที่สำนักงานให้เช่าเนี่ยนะฮะ ว่างมากสูงสุดถึง 4 ปีติดต่อกันหลังจากที่โควิด-19 ผ่อนคลาย รวมไปถึงอะไรฮะ หุ้นบางบริษัทก็ดีหุ้นบางบริษัทก็ไปต่อไม่ไหวหุ้นบางบริษัทดีดีดในช่วงวิกฤตโควิดแต่จบโควิดมีบางบริษัทหุ้นไปต่อได้นั่นก็คือ Netflix กลายเป็นว่าราคาหุ้น Netflix เนี่ยเป็นบริษัทเดียวที่โดดเด่นคือไปต่อมากในขณะที่หุ้นของบริษัทผลิตวัคซีนอย่างเช่นโมเดอร์นาตกต่ำอย่างมากๆเลยนะฮะรวมไปถึงหุ้นอะไรบริษัทซูมที่เมื่อก่อนเราต้องประชุมทางไกลกันเห็นไหมโอ้เคยเป็นจนส่งให้เจ้าของเนี่ยสามารถนำเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดนิวยอร์ก NASDAQ แต่ปรากฏว่าเป็นไงพอพ้นมาหุ้นยังตกต่อแม้แต่หุ้นเพโลตอนยิมออกกำลังกายวันนี้ก็ตกต่อ Delivery Hero นะฮะแอปส่งอาหารในแบรนด์ Food Panda ราคาก็ตกต่อมีแต่ Netflix เท่านั้นที่ราคาไปต่อนะครับนี่ก็เล่ากันให้ฟังเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 5 ปีที่องค์การอนามัยโลกเขาประกาศนะครับยกระดับให้โควิดเป็น pandemic นั่นเองครับ